มาสวยๆเลย มาสวยๆมาสวยรู้เรื่องช็อตนี้พอเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่เกมกระต่ายน้อยกันนะ จัดไปเลยไปดูว่ากระต่ายน้อยจะทำกำไรให้เรายังไง ไปกันตลอดเลย bet เท่าไหร่ดี bet ละละละแรงๆไปด้วยกันทุนละเยอะ bet ร้อย มาดูกัน ยังไง เฮ้ยเอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิเออกดเทอร์โบเอ้ยเอาแล้วเข้าเริ่มเข้าแล้วดอกนี้เท่าไหร่ ดอกนี้เท่าไหร่ ดอกนี้มือหนึ่งเอาเรื่องว่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะดอกนี้มือหนึ่ง สุดจัดสุดจัดไปต่อดิไปต่อเอ้ยเอาอีกโอ้โห เข้าดีเหลือเกินเข้าดีเหลือเกิน บอกได้คำเดียวเข้าดีเหลือเกิน โอ้โหบอกได้คำเดียวโอ้โหมือนี่ดอกละหมื่นอะรู้เรื่องอะก็สองทีมาก็สองทีมา โอ้โหเหลือจะเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่ออีก โอ้โหช่วงนี้ช่วงนี้มันแตกช่วงนี้มันแจกเหรอวะยังไง ช่วงนี้มันแจกเอาเรื่องว่ะ ไปต่อดิ ช่วงนี้มันแจกอะโอ้โห ยังไง ก็ได้ทีนึงก็พอแล้วถ้ามาเข้ามาอีกทีนะ เข้ามาทีนึงพอเลย มาดิ ยังไม่มาเว้ย ยังไม่มาเอ้ยเข้ามาหน่อยหน่อยหน่อยนึงจริงๆ ไปต่อ มาสวยๆเลย มาสวยๆมาสวยรู้เรื่องช็อตนี้พอเลย ช็อตนี้เต็มข้อเลยหนึ่งหมื่นสองร้อยเอาเรื่อง โอเคนี่รู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย โอเคโอเคฝากกดไลค์กดติดตามนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ